ตึ้ง มาแล้วครับผมกล่องของ Apple Watch Series 9 ครับผมนี่โลโก้ Apple นะครับ Apple Watch นี่กล่องดูเล็กลงกระทัดรัด รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะครับผม กล่องบางลงสั้นลงด้วยนะเพื่อนๆดูกระทัดรัดขึ้นพลิกด้านหลังวิธีการแกะ แม่ก็ไม่ต้องใช้อะไรคือเขาจะมีเหมือนเป็นลิ้นตรงนี้นะครับเราก็ดึงขึ้นแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนี่ยง่ายๆ เราสังเกตตรงฝั่งนี้ลิ้นอยู่ไหนลิ้นอยู่นี่นี่ครับผมแล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บแล้วก็สามารถที่จะออกมาได้เลยนะครับผมนี่กล่องเขาก็จะเป็นเหมือนกระดาษพับ นะครับผมเป็นแบบโอริกามิเลยเหรอ อ่ะ โอเคครับออกมาข้างในมี2กล่องนะครับผมก็ กล่องนี้เป็นกล่องนาฬิกากล่องนี้เป็นกล่องสายเอาอะไรก่อนดีเนาะ ก็อ่ะสายก่อนดีกว่า สายรอบนี้จะเป็นยังไงเนาะนี่กล่องสายนะครับกล่องสายวิธีการแกะของเขาเดี๋ยวสำรวจกันก่อนนะครับอันนี้แบบสดๆเลยนะครับผม นี่ด้านนี้ นะครับผมเขาก็ จะต้อง ทำยังไงเนาะนี่เขาจะเป็นเหมือนกับ ตัวคล้ายๆกับ ใครที่แกะ iPhone เนี่ยครับที่เขาก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์นะครับผม ให้ปื๊ดดึงง่ายๆแบบนี้ออกมานะครับผมแหมคนตาบอดตาใสของผมทำอย่างผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ติดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เปิดดูสายชะแวบเดี๋ยวเอากล่องตรงนี้ออกมาไว้ก่อนตรงนี้นะเปิดปุ๊บอ้าวอ๋อคราวนี้คล้ายๆเหมือนเป็นมันเป็นลิ้นชัก พออะไรนั่นปุ๊บมันก็จะเปิดเหมือนฝากล่องแล้วเราก็ต้อง ดึงออกมาไหมดึงออกมาไหมเพื่อนๆนี่ เป็นโอ้น่าจะเป็นแบบวัสดุแบบใหม่เนาะอันนี้เป็น fine woven นะสายก็จะมาในรูปแบบของ sport loop กันเลยแล้ววัสดุก็ดูแล้วนิ่มสบายมือเป็น fine woven นะครับผม น่าจะเป็น fine woven เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสายรูปแบบใหม่ของ Apple Watch Series 9 นะที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมามาดูที่ตัวเรือนกันนี่นะ หรือเอาออกไป คราวนี้มาดูที่ตัวเรือนแกะกันสดๆเลยนะครับผมนี่ด้านนี้เราก็ต้องพลิกหานี่เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นเหมือน สลักเดี๋ยวขออนุญาตนะตรงไม่ตรงเขาขออภัยด้วยนะครับคนตาบอดตาใสอย่างผมถ่ายเองก็เป็นในส่วนของตรงนี้เหมือนกันซ้ายกับขวามีคล้ายๆลิ้นให้เราสามารถที่จะดึง นี่ดึงสดเลยนะครับแล้วก็ตรงข้างนี้ข้างขวาเราก็หาสลักลิ้นนะครับผมมันจะเป็นเหมือน กับตัวกระดาษที่เราสามารถที่จะ ลองใช้เล็บสะกิดขึ้นมาแล้วมันก็เผยอขึ้นมาเป็นลิ้นนิดนึงแล้วเราก็ออกแรงดึงฟืด มันได้ฟิลมากเลยเวลาที่เรา แกะด้วยตนเองนะครับผมแล้วเราก็พลิก ด้านตูดลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เฟือแจ้นอ้าวออกสิออกสิ ออกมาออกมาออกมาติดอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อน โอ้ฝั่งหนึ่งติดอ่ะเพื่อนๆรอบนี้อ่ะผมอย่างนี้ออกมาแล้ว นี่เป็นฝั่งด้านนี้คืออะไรมันมีลิ้นอีกแล้วลิ้นให้เราดึงเป็นอ๋อตัวนี้เป็นสายชาร์จเพื่อนๆ สายชาร์จเขาอยู่ในนี้นี่เปิดออกมาวิธีการแกะก็เป็น Type C to Magnetic นะครับผมที่เป็นสายชาร์จเฉพาะของ Apple Watch นะครับผมต้องเป็นใช้กับเขาเองแต่สายชาร์จ Apple Watch เนี่ยก็ใช้ชาร์จ AirPods Pro ได้นะครับ AirPods Pro 2 ผมชาร์จได้อันนี้เก็บวางไว้ตรงนี้ นี่ตัวเรือนมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกครั้งเลยตัวเนี้ยผมแกะผม เขาเรียกว่าอะไรนะ แกะไม่ค่อยเป็นทุกทีเลยคือเขาจะมีเหมือนเป็นกระดาษห่อตัวเรือน Apple Watch มานะครับผมตัวนี้ซีรีส์9เนาะแล้วผมก็ทำลายทุกทีเลยเขาแกะยังไงเนี่ยทุกทีเลย คืออันอื่นแกะเป็นเองหมดแต่ตัวนี้จริงๆมันต้องมีวิธีเทคนิคการแกะเนาะว่า ตัวนี้ต้องแกะยังไงผมทำลายทุกทีเลยมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไป ประกอบคืนเขายังไงเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าขออนุญาตนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมขอทำลายเลยนะหรือว่ามันดึงไงอ่ะเพื่อนๆ หรือว่ามันอ๋อมันสไลด์เลยมันไม่ต้องฉีกเพื่อนๆโอ้นี่มันสไลด์ออกมาได้เลยไม่ต้องไปฉีกเขานะ ไม่ต้องไปฉีกมันสไลด์เอาเลยคือมันมีบนกับล่างเนี่ยเพื่อนๆแค่ออกแรงดันตรงช่องกระดาษนะครับมันก็จะตัวเรือน Apple Watch Series 9 ก็จะหลุดออกมาจากในส่วนของตัวซองกระดาษนี่เลยเดี๋ยวจะได้เก็บคืนได้ปกตินะนี่ครับตัวเรือน Apple Watch Series 9 นะครับนี่ด้านหน้า ด้านหลังครับผมแล้วก็ที่ใส่สายนะครับผม2ด้านด้านนี้เรียบๆก็มีในส่วนของพวกไมโครโฟนลำโพงเนาะแล้วก็นี่ฝั่ง Digital Crown แล้วก็ปุ่ม side button ก็เรียบสนิทไปเลยนะครับเราลองมาเปิดกันดูก็วิธีการเปิดนะครับต้องกดปุ่ม side button เนี่ยที่เรียบๆเนี่ยกดไปนับ 1 2 3 ปล่อยนะครับผมแช่ไว้นิดนึงนะครับผม ก็ เราจะมาทดสอบกันนะครับว่า ถ้าคนตาบอดอย่างผมนะครับเปิด Apple Watch Series 9 เนี่ย แล้วจะ set up ตั้งค่าและเปิด Voice Over ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาลองกันนะครับก็เขาจะใช้เวลาเปิดขึ้นมานิดนึง เราคาดการณ์กันว่าตอนนี้ Apple Watch เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าคนตาบอดตาใสอย่างผมอยากจะลองเปิด Apple ได้ตั้งค่าบอกว่าให้กดปุ่ม Digital Crown เนี่ย ปุ่มกลมๆเนี่ย ลงไป 3 ครั้งเราปลุกเขาก่อนทีนึงแล้วกด 3 ครั้ง ตึกตึกตึก ติดแล้วครับ
ถือ iPhone ใกล้กับ Apple Watch
เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ผมเริ่มทำการจะให้เชื่อมต่อ Apple Watch แล้ว แต่เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดตัวเรือนบรรจุคืนในส่วนของเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งนะครับผมแหมก็ ทำได้แน่นอนครับ ตอนนี้เราก็
ขอเป็นสระอือ ถือ iPhone ใกล้กับ Apple Watch
นี่เขาให้เอา iPhone เปิดบลูทูธ Wi-Fi ไว้นะ แล้วก็มาไว้ใกล้กับ Apple Watch เรือนนี้นะครับซีรีส์9แล้วก็เชื่อมต่อทำตามขั้นตอนได้ทันที Voice Over เข้าถึงอย่างแน่นอนครับผม ก็มาแกะกล่องรีวิว Apple Watch Series 9เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนปิดยังไงกดปุ่ม Side Button ค้างไว้ แล้วก็
Power button.
มีปุ่ม power power เคาะไป power แล้วก็
Cancel. Power off button.
power off ครับผมก็สามารถใช้ voice over ได้นะครับ
Double tap to power off.
ตามปกติเลยครับผมก็ลาไปก่อนแล้วครับกับในส่วนของการแกะกล่องรีวิว
Power off.
Apple Watch Series 9 ที่เขาบอกว่ารักโลกรักสิ่งแวดล้อมเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ เขาเรียกว่า Carbon Neutral แปลว่าอะไรเนาะเพื่อนๆก็พูดง่ายๆ เป็นอุปกรณ์ที่รักสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม